ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะวัน ปลายฟ้าตอนสด
จอมซอน เย้ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือคลิปรีวิวบาร์บี้นั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นทายสีกันนะคะ ก็คือ นี
อ่า
่
จ้ะ
มันมีทั้งหมด
มีแก้วทั้งหมด
หก หกสี
สี่
หกเอ่อหกใบแล้วก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่น
ทายดูว่า
เราจะมาดูกัน
แก้วไหนสีอะไร ใครจะตอบ
ว่าใครจะทายถูกนะคะ
เออ ตอบถูกอ้าว
ถ้าใครทายถูกนะคะ ได้ไปเลยหนึ่งคะแน
จ้ะโอเค
น
อ่าแม่ถามไฟฟ้าก่อนนะคะ ไฟฟ้านี่สีอะไรคะ แก้วที่หนึ่ง
สีม่วง
แก้วที่หนึ่งสีม่วงใช่ไหมคะ อ่าพี่ตีมเทน้ำใส่ ว่าจะเป็นสีม่วงไหม
ตึนตึนตึน
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเป็นสีม่วง
เย้
อ้าวใส่อีกลูกใส่อีกใส่น้ำอีกใส่น้ำอีกค่ะ
เย้ถูก
ทำไมถูกวะสี
ทำไม
คนเนี้ยแต่ว่าเออซิสตีมาเดินชนคน
เฮ้ย
เออ
เออ
เย้
ทายถูกจริงๆด้วยค่ะอ่าต่อไปแก้วต่อไป
เย้ พี่ติม
อ่ะพี่ตีมแก้วที่สองพี่ตีมสีอะไรคะ
เอา อ่าสีส้ม
อ้าวสีส้มเทน้ำเข้าไป จะเป็นสีอะไรจะ
ไม่รู้นะจะถูกไหม
ถูกไหมเอ้ยพี่ตีมทายผิด
สีเหลื
สีเหลือ
องนะ
ง <laughs> คนเลยคนเลย
เย้หนูได้ถูกได้หนึ่งคะแนน
อ่าจ้ะ จ้าจ้าจ้า
ขอน้ำเปล่านะครับ
จ้า อ่ะไม่ต้องล้างหรอกลูกไม่เป็นไรหรอก
อ่าไปฟ้าเหรอ
อ่ะอาทิตย์ชู่ที่ชู่เช็ด
โอ
เอาคนเลย
้
เนี่ยพี่ตีจะเป็นสีเหลือง
สีส้มสีส้ม
มัน
<laughs> ฮะ
มันออกเป็นสีส้ม
สีส้มหรือสีเหลืองลูก
ไม่รู้ทุกคนช่วยคอมเมนต์กันหน่อยสิ
แม่ว่าสีเหลืองดูแก้วดิ
เฮ้ย สีส้มสีส้ม
ฮะ สีส้มนะ
สีส้ม
อ่าแสดงว่าสีส้มอ่ะพี่ตีมทายถูก
หนูก็ให้ดูหนึ่งต่อหนึ่ง
อ้าว จ้ะ
อ่าหนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะหนึ่งต่อหนึ่งอ่าต่อไปแก้วปลายฟ้าแก้วที่สามสีอะไรคะ
สี
สีอะไรคะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอย่าคิดนานอย่าคิดนานฮะ
สีเหลือง สีเหลือง
สีเหลืองอ่าพี่ตีม
อ่าเทเลย
เทน้ำใส่เลยสีเหลือง จะเป็นสีอะไรว้า
ไม่ใช่ อะ
สีเขียว
เขียว
พี่ตีมใส่น้ำเยอะหน่อยสิลูกจะได้สวยๆว้า
โอ้เข้มเลยอ่ะ
เข้มมากเฮ้ยเหมือนสีดำเล
วสีเขีย ว
ย
น
สีเขียวให้ดูดูช้อนนี่ดูช้อนนี่นะสีเขียวจ้ะ
ี่
อ้าวแก้วต่อไปแก้วที่สี
อ่าไปพี่
่ ของพี่ติม สีอะไรคะสีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วงอ้าว
หนึ่งสองสาม
ติ๊กตัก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 ใส่ไป่เลยใช่ไหมใช่ไหมเออ
ใช เอ
ใส่น้ำเยอะหน่อยใส่น้ำเยอะหน่อยลูกใส่น้ำเยอะหน่อยมันจะได้ใช่
อ มันจะได้ สวย
อ้าวโอ้ทำไมทาย้ถูกวะแม่โอ้อุตส่าห์สลับแก้วเลยนะ
ๆโอ
เต็มยังทายถูกเลย สีม่วงนี้เวลาเราใส่น้ำอย่างนี้จะออกสีดำนะลูกเนาะ
นี่นะคะ
เออสีม่วงจริงๆด้วย
อ่ะต่อไปไฟฟ้า
อ้าวแก้วต่อไปปลายฟ้าลูก
สีส้ม
สีส้มหรอ
สีส้มเหรอคะอ้าวสีส้มใช่หรือเปล่า
เอาอีกรอบหนึ่ง
สีส้ม
อ่า
เอาแก้วรวมมิตรมันอยู่ตรงไหนวะ อ้าวใส่เข้าไปเลยค่ะ
สีชมพู
ใส่อีกใส่น้ำอีกใส่น้ำอีก เนาะ
อืม
ว้าวปลายฟ้า
อุ้ยสีแด ง
สีเมื่อกี้ปลายฟ้าบอกสีอะไรลูก
สีส้ม
สีส้มแต่กลายเป็นสีแดงไปแล้วปลายฟ้าตอบผิดค่ะ
อันนี้สีแดง O N N นี่
<laughs> จ้ะสีแดงหวานแหวว
เฮ้ยทุกคนมันออกเป็นสีชมพู
อ้าวแก้วต่อไป
อ่าสีใสลุง
สีอะไรฮะ
สีใสลุง
จริงหรือเปล่า
สีสายลุง
ฮะ
สายลุง
ใครคิดว่าสีใสลุงคอมเมนต์มาเลยค่ะ
เหรอ อ้าวดูซิว่าจะเป็นสีอะไรแก้วสุดท้ายของพี่ไอติม
เขาว่าสีดำอ่ะ
เอาไปเลยสีอะไร
อุ้ย
ใส่น้ำเยอะๆไปเลยลูกสีอะไร
โอ้
รวมไปเลยรวมอีกเอาอีกเอาอีกใส่น้ำอีกจะได้ออกมาสีเยอะๆจะได้ออกมาสีสวย
สีดำ นี่สีดำ
อ้าวจะออกสีดำได้ไง
ขอคน
ดูด
เอาอิย่าแย่งกันอย่าแย่งกันค่ะลูกเดี๋ยวคว่ำ
ขอค น
อ้าวให้น้องคนหน่อยคนหน่อยจะเป็นสีอะไร สีรวมมิตรโอ้มันจะเป็นสีดำปึ๊ดเลยอ่ะพี่ติม ว้า
ช็อกโกแลต
วสีช็อกโกแลตเหรอคะค่ะเป็นสีช็อกโกแลตเลยอ้าวตกลงว่าพี่ไอติมทายถูกไป หนึ่งสองพี่ติมทายถูกไปสามน้องปลายฟ้าทายถูกไปสองทายผิดหนึ่งนะคะ วันนี้ พี่ไอติมชนะ
เย้
เอ้น้องปลายฟ้าแพ้ไปหนึ่งนะคะอ่าสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ค่ะอย่าลืมไปอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมา
ฟ้าสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ
บ๊ายบาย